รีวิวนะครับเป็น MG ZS ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ติดตั้งกล่อง Novel CarPlay Touch ตัว Pro นะครับ ตัวนี้สามารถต่อจอเพดานได้นะครับ แล้วก็สามารถรองรับซิม สี่จี นะครับ นี่ครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิมให้นะครับ มีช่องใส่ เอส ดี card ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ติดตั้งง่ายนะครับ เพียงแค่เสียบช่อง USB ช่องนี้นะครับ สามารถใช้เลย ใช้งานตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ เป็น Snapdragon ของแท้นะครับ ตัวนี้ แปด core ด้วยนะครับ แรม สี่ เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานรวดเร็วนะครับ แล้วหน้าจอของตัวนี้โหชัดมากเลยครับ ตัว MG ZS นี้ หน้าจอชัดจริง ๆ ครับ อันนี้เป็นลูกค้ามาจากในขับนะครับ ก็ติดต่อมาให้ติดตั้งนะครับ เป็นไงครับโหหน้าจอชัดมาก ใหญ่มากด้วยนะครับ ตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นนะครับ ในส่วนของทีวีนะครับ สามารถดูทีวีได้เลยนะครับ ตัวนี้ดูทีวีสดได้เลยนะครับ มีช่องเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเลื่อนลงมาอย่างนี้ปุ๊บ อ่า เลือกช่องได้นะครับ ช่องเยอะแยะเลยทุกอย่างของรถเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียง อ่า เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ สามารถแตะตรงนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนช่องได้นะครับ เลือกเป็นสมมุติ Workpoint ครับ นี่อ่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ จอชัดมากครับตัวนี้ โอเค เราไปดูในส่วนของระบบ Google Map นำทางนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำทางได้เลยนะครับ มี จี พี เอส ในตัวได้เลยนะครับ ทำงานรวดเร็วมากจริงครับ เพราะว่า Novel ตัวนี้ใช้ แปด core นะครับ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ แปด core Snapdragon นะครับ ทำงานไวมากครับ อ่า เดี๋ยวเราดูจากการแบ่งสองหน้าจอก็ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนหมายเลข
อ่า
สามศูนย์หก แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์หก
นี่ครับ ทำงานไวมาก
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่
ได้จ้า
อ่า โอเค เป็นไงครับ สะดวกสบายมากขึ้นเลย ไม่ต้องเสียประกันด้วย เพียงแค่เสียบ USB สามารถนำไปใช้คันอื่นได้เลยครับ ตัวนี้ โอเคครับ แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ลูกค้าสามารถ
อ๋อ
ดาวน์โหลดได้เองเลยนะครับ ผ่านระบบ Play Store นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Play Store ให้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวดูไหนนะ Play Store นี่ครับ Play Store สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเองได้เลยนะครับนะครับ Netflix Netflix มีครบครับ สามารถแตะตรงนี้เพื่อดูแอปพลิเคชันนะครับ ให้เยอะมากขึ้นได้ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับ ตัวแทนจำหน่าย Novel นะครับ หรือทาง Novel ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ